กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องน้องเมย์นะคะ กับรถฟอร์ดชุดแต่งจัดเต็มนะคะ วันนี้อยู่กับคันนี้เลยค่ะ Ranger XLS นะคะกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมาในราคา 924,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะได้มีการจัดชุดแต่งจัดเต็มรอบคันให้กับลูกค้าแล้ว และเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ สีขาวตัดกับสีดำเงาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันนะคะว่าคันนี้นะคะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันไปบ้างค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้มีการตกแต่งในเรื่องของกระจังหน้านะคะ ชุดแต่ง Victor ชุดแต่งยอดฮิตนะคะ ที่ตอนนี้ลูกค้ากำลังฮิตเลย ก็จะติดตั้งกระจังหน้าไปแบบนี้เลย โดยมีการเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะคะ ตัวกระจังหน้าเดิมเนี่ยเรามีการให้ลูกค้ากลับคืนไปด้วยนะคะ ไม่ได้หายไปไหนเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะมีการติดสติกเกอร์นะคะเอาตัวนี้ออกแบบเองได้เลยนะคะ เลือกตัวสีของสติกเกอร์นะคะ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ยัง มีในตัวของกระจังที่เป็นรูปม้าแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีทองหรือสีเงินตัวเล็กตัวใหญ่เลือกได้หมดเลย นี่ก็จะสวยๆแบบนี้เลย มีตาอะคริลิกนะคะ ปั๊มคำว่า Victor ชัดเจนเนาะจับคู่มากับด้านล่างค่ะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตหน้านะคะ นี่ ตัวนี้นะคะมีการทำสีนะคะ ให้ตัดกับสีของตัวรถนะคะ จริงๆตัวสเกิร์ตเนี่ยลูกค้าสามารถออกแบบตัวสีนะคะ ให้เข้ากับตัวรถได้เลย แต่ว่าคันนี้นะคะ อยากให้ดูโดดเด่นอยากให้มีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลามองจากด้านหน้าเนาะสีดำตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวสีดำเงาตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นชุด Victor ที่ออกจากโรงงานนะคะ ของแท้ 100% เลยนะคะ ติดตั้งตรงนี้มีการรับประกันให้กับลูกค้าทุกเคสเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย นี่ด้านหน้าก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดครอบไฟหน้าเรามีให้นะคะ ตัวนี้เป็นกันรอยเนาะอันนี้ก็ครอบไปให้นะคะ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับชุด Victor นะคะ ที่จับคู่กันมาเข้าคู่กันได้ดีเลยก็คือตัวซุ้มล้อนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ อาจจะเคยเห็นตัว ชุด Victor นะคะ ที่มีหลายแบบหลายสไตล์เนาะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ทรงเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่จะช่วยเพิ่มความดุดันแล้วก็ความเท่ให้กับตัวรถด้วย เพราะว่ากระบะเนาะเราก็จะเน้นสายดุดันสายเท่เนาะตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ล้อแม็กนะคะล้อแม็กตัวนี้นะคะ เดิมทีตัว XLS เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ขอบ 17 นิ้วนะคะ เราก็จะได้มีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ เป็นก้านวายแบบนี้เลย สีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จับคู่กับยางซูแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 18 เท่านั้นเอง พี่ๆมองแล้วอาจจะดูว่าเฮ้ยมองไม่ออกเนาะว่าเป็นขอบ 20 หรือขอบ 18 เนาะ แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเป็นขอบ 20 แต่นี้เรามารีวิวให้เห็นกันชัดๆว่าเอ้ยขอบ 18 ก็ได้สวยๆแบบนี้เลยนะนี่ ดูกันแบบกว้างๆได้เลย นี่เห็นไหม จริงๆก็เข้ามากเลยนะกับตัวซุ้มล้อแล้วก็ตัวระยะห่างระหว่างตัวรถตัวนี้ไม่ติดวงเลี้ยวด้วย เพราะว่าตัวแม็กก็เป็นขอบ 18 จริงๆก็สวยเช่นกัน แล้วก็ด้านข้างนะคะนี่ตัวรถจะออกเป็นโทนสีขาวเนาะก็มีการติดตั้งนะคะ ในส่วนของครอบมือจับให้ด้วยนะคะกันรอยขีดข่วนเนาะเวลาเราเปิดประตูอย่างเงี้ยกันเล็บเรากันแหวนกันอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะไปโดนสีรถตัวนี้ก็ช่วยได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คิ้วกันสาดเราติดตั้งให้เรียบร้อยรวมไปถึงฟิล์มนะคะ รอบคันตัวนี้ลูกค้าติดแบบมืดตึ๊บเลยเนาะ 80% รอบคันเลยนะคะ ฝาถังน้ำมัน มีให้ครบเลยครอบฝาถังน้ำมันกันรอยนิ้วมือได้อย่างดีเลย บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะนะคะ เรามีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ที่เป็น XLS เลยนะคะ ในราคานี้เราให้ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลย กลับมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย XLS ของเรานะคะ ให้กล้องมองหลังขณะถอยจอดมาด้วยนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายเนาะเวลาเราขับขี่ด้านหลังเนาะ กันชนท้ายนี่แข็งแรงมาก อันนี้ก็ได้มาจากโรงงานเช่นกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ก็จะประมาณนี้เห็นไหม ว่าคันนี้ค่อนข้างจะ ดูแบบมีมิติแล้วก็ดูสวยมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะ รถที่โชว์รูมจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะก็จะแบบว่าพื้นที่จำกัดนิดนึงแต่ว่าอยากมารีวิวให้กับพี่ๆได้ดูก่อนเนาะเพราะว่าก่อนจะส่งมอบแล้วคันนี้นะคะ จะเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้เช้าแล้วนะคะ ลูกค้ารับรถเนาะก็ยังไงฝากพี่ๆกดหัวใจกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยถ้าหากใครอยากดูรถรุ่นอื่นนะคะ หรือว่าอยากสอบถามโปรโมชั่นราคา หรือว่าเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวน้องเมย์ขึ้น ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ